ทำมาชี้ใต้ไปแล้วทำมาชี้ใต้ไปแล้ว
เราพอ
ทำมาชี้ใต้เดี๋ยว
เราพอ
เดี๋ยวไปโอ
เข้าได้ไหมเนี่ย
ซ้าย
หมดแล้ว
ยังไม่ผ่าน
ไอ้สองตัวอีดอกกลับ
ยังไม่ทันสั่งให้เข้าเลยนะไอ้เหี้ยหมดแล้ว
นายเข้าไปแล้ว
มาแล้วด้วย
ใครบอกไหนมาเมื่อกี้
โบอยู่โบอยู่โบอยู่โอ้โหเหี้ยหมดคิวเลยสัตว์
หลังนะยับหลังเข้านะเข้าหลังนะ
ไอ้ที่สามหลัง
ยับ ดึงหลังดึงหลังยับยับยับ
โบแล้ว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 หายเยอะหายเยอะ
มึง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 อย่าเหม่อพอ
ไวโซจะ
ไวโซ
ไวโซจะโถม
เอาไวโซไวโซไวโซยัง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมแล้ว
โซเข้าแล้ว
เดินซ้ายมาเอ้ยมึงถอยกันทำไมอ่ะเดินซ้ายสวนมาดิ
ล็อกกี้ล็อกกี้แล้วล็อกกี้แล้ว
สองสามฮึบ
เดินลงเดินลงเจอขวาล่างเจอขวาล่างเจอขวาล่างไปเจอขวาล่างไป
ก็มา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 พี่แดงให้ก็มาพี่แดงให้
ไอ้แถบนี้เจอหินเจอหิน
ตายว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้แถบเจอหินเจอหิน
ทายุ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 
พี่
ไวโซสามสิบวิ่ง
ไวโซสามสิบเติมเยอะพี่ไวโซสามสิบเติมเยอะมาก
วิ่งวิ่งเจอหิน
สวย
แถบขวาแถบขวาแถบ
ไอ้พี่โดนที่ตายวะ
สามสิบสามสิบสามสิบ
ผมไม่ได้โบเลยแต่มันขึ้นก็ขึ้นว่าผมฆ่ามันสะท้อนไปสามสี่ตัว
สะท้อนเลย
ทำไมวะ
แบะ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 
เฮ้ยเดโชก็สปินไล่เรา
ไม่เราเรา
เอื้อ